สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
ยินดีต้อนรับสู่ episode ที่ ศูนย์จุดสาม ของ AI Signal นะครับ ยังอยู่ในโหมด Training นะครับ episode นี้
ครับผม
เดี๋ยวเราพามาอ่าน report กัน
อ่าวันนี้ อ่าใช่ครับผม
การพัฒนา
report ของ อ่า report ของ Monkey กับ KT นะว่าจะเป็นยังไง
อ่าซึ่งเป็นบอท สองตัวของเรา
ครับ
เมื่อเมื่อ episode ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง exposure ที่เราอยู่ในหุ้นนะครับ ในตลาดเนี่ยว่าไม่ถึงครึ่งหรอกของเวลาทั้งหมดนะครับเพราะเราอยู่เฉพาะในช่วงขาขึ้นนะครับ
ครับ อืม อ่าใช่ครับ
ทีนี้มาดูกันว่าตอนที่เราดีไซน์เราทดสอบระบบสองตัวนี้ออกมาเนี่ยเขาอยู่ในตลาดจริงๆเนี่ยนานแค่ไหนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมพามาดูตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะครับอ่า
ดูแล้วเป็น ครับอืม
ถ้าเป็นเป็นด้านซ้าย ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยตัว เค ที นะ
ครับผม
เค ที Weekly เนี่ยเราเราตัดสินใจกันเป็นสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นบาร์หนึ่งของเขาเนี่ยคือหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ครับ
Exposure เฉลี่ย แปด ปีย้อนหลังอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกือบครึ่งของเวลาทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราดูรูปเมื่อ
ครับผม
episode ที่แล้วนะครับ เราไม่ได้อยู่ในตลาดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้อยู่ขนาดนั้นนะครับ การเข้าซื้อแต่ละครั้งเนี่ย เราจะถือเฉลี่ย สิบเก้า บาร์นะครับ
สิบเก้าบาร์
สิบเก้า บาร์
อือฮึ
เดือนหนึ่งสี่บาร์
อ่าฮะก็สองเดือนได้นะโดยประมาณ
สี่สี่เดือนกว่า จะห้าเดือนนะ
สี่เดือน โอ้สี่
ใช่ เข้าเข้าทีนึงถือ
ห้าเดือน
สี่ห้า เดือนนะครับ ตัว weekly เนี่ยนะครับ
อืม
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 เปอร์เซ็นต์ win นี่หมายความว่า พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เข้าซื้อไปแล้วนะครับ จนมีสัญญาณออกมานะครับ เรามีกำไรไหม
อืม
ถ้ามีกำไรคือ win ถ้าออกมาขาดทุน
วิน
lose
ครับ
นะครับ เปอร์เซ็นต์ win คือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยถ้าเรามีกำไรโดยเฉลี่ยเนี่ย ไม้หนึ่งเนี่ย เราคาดหวัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนไม้ที่ขาดทุนเราคาดหวังว่าจะขาดทุนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เนี่ยการมี stat เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเกมเราเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณไหมลองพาดู
อืม
Monkey ไหม
อาได้ครับได้ครับอือฮึ ถ้า Monkey นี่จริง ๆ แล้วเนี่ย Exposure เราจะอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะนะ
อื
ถือก็คือ
ม
แปด ปีนี่น่าจะอยู่ในตลาดได้สัก อ่า สาม ปี
อืม
โดยประมาณนั้น อือฮึ อืม แต่นี้ในการเข้าเทรดทั้งหมดเนี่ย เราจะมีทั้งหมดน่ะ ห้าร้อย กว่าเทรด จากทั้งหมดเลยนะครับผม
แปดปีนะ
ของมัน แปด ปี
อืม
ก็ตกเดือนหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หก ตัว
อืม
อือฮึ ก็มีเข้าออกกันไป อย่างเงี้ยนะครับ อือฮึ ทีนี้เปอร์เซ็นต์ win ในการเข้าแล้วชนะ ออกมานี่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงส่วนนี้ อือฮึ อ่า เราถือต่อ หนึ่ง ไม้เนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง วันนะ อือฮึ หมายถึงว่าถือหุ้นตัวเนี้ยประมาณ ยี่สิบสอง วัน
ถ้าชนะนะ
ก็ ก็ชนะ ใช่
ถ้าชนะถ้ากรณีออกมาเขียวนะครับ
ครับผม
อืม
อือฮึ
ยี่สิบสอง เดย์ก็เดือนหนึ่งนะ
ก็โดยประมาณ โดยประมาณ
เดือนหนึ่ง
อะฮะ ใช่ ถ้า loss เป็นไงนะ
ไม้ละ
ไม้ละ อยู่ไหนเนี่ย
สี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ติดลบประมาณสี่เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
โดยที่ถือไม้ที่ที่ลอสออกมาเนี่ย
อือฮึ
เอ่อ สิบสอง สิบสาม บาร์ สิบสองวัน
สิบสองสิบสาม บาร์ ใช่ครับผมอือฮึ
ก็ครึ่งเดือนกว่านะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ
อือฮึ
ถ้าแพ้ออกมานะครับ
ใช่ ใช่ ถ้าเป็นชนะ
ถ้าชนะ อยู่เดือนหนึ่ง
ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
มันจะนานกว่า อ่า ถ้าชนะไม้หนึ่งเฉลี่ย
ถ้าชนะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าชนะไม้หนึ่งประมาณ
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ อา จะเป็นลักษณะนี้
อืม
อืม
เนี่ยครับ การมี การที่เราใช้ตัวสถิติพวกนี้นะครับ ทำให้เราอ่ะมี เรารู้ว่าเราเข้าแต่ละไม้เนี่ย เราอยู่กี่บาร์นะครับ เข้าครั้งหนึ่ง
เปอร์เซ็นต์ win เป็นยังไงใช่
อ่าเปอร์เซ็นต์ win เป็นยังไงนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกไม้ไม่ได้กำไรทุกไม้นะครับที่เข้าอ่ะนะครับ เฉลี่ยแล้วก็อาจจะประมาณครึ่งครึ่งที่แพ้ออกมานะครับ แต่เราจะรู้ว่าแพ้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าชนะชนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย
ใช่
เรามีตัวเลขพวกนี้
อือฮึ
ทั้งสองตัวเลย เรารู้พฤติกรรมนะครับ
อือฮึ
อืม เคที
อืม
ก็เข้า เข้า เข้าออกน้อยกว่า Monkey นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบสไตล์ไหน ถ้าเกิดว่าอยากมีการเทรด เพราะ Monkey เองก็ไม่ได้เยอะนะคุณใหม่นะ
ใช่ครับ <chuckles>
ไม่ได้เยอะนะ ต้องถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเทรด
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยเทรดกันกี่เทรดนะครับ เป็นร้อยหรือเปล่า เออ เมื่อกี้ Monkey Monkey ก็ไม่ ไม่ถึงร้อยนะ เทรดปีหนึ่งนะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย KT ยิ่งน้อยใหญ่เลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย
แต่ก็ ใช่ครับ
จุดหมายปลายทางเราไม่ใช่เราเทรดเยอะแล้วได้ตังค์นะครับ
ใช่
หรืออยู่อยู่นานแล้วได้ตังค์มันไม่ใช่นะ มันอยู่ที่ว่าจังหวะการซื้อการขายที่ทำกำไรได้ทำให้พอร์ตเราโตถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ สำคัญมากก็คือว่าเราเข้าทำกำไรในช่วงไหนที่เข้าแล้วเราได้เปรียบ
อืม
ทำให้พอร์ตโต
อืม
ลักษณะนี้ อือฮึ ซึ่งต่อไป
นะสุดท้ายคือพอร์ตนะ
อะฮะ ใช่ครับผม ต่อไปก็ไม่แน่นะครับ เห็นเปอร์เซ็นต์ win ลักษณะอย่างงี้ ถ้าคุณเข้า timing ที่มันไม่ดี จังหวะไม่ดี ก็อาจจะขาดทุนกลับมาก็ได้
อืม เพราะที่ที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้มันคือเฉลี่ยนะ
อือฮึ เฉลี่ย เฉลี่ยใช่ครับ
อ่า แปลว่าในปีที่ไม่ดีเนี่ย เปอร์เซ็นต์ win ก็อาจจะตกลงมาใช่ไหมครับ อาจจะอยู่ที่ สี่สิบ
ใช่ครับ
หรือ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับแต่ในปีที่เซ็ตขึ้นตลาดดีมาก
ใช่ครับ
เราก็อาจจะทำเปอร์เซ็นต์ win ที่ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถูกไหมครับ เพราะเฉลี่ยลงมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบเกือบ
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ครับอือฮึ
นะครับ เช่นเดียวกันกับตัวเลขอย่างอย่างที่เราคาดหวังว่าไม้หนึ่งเราจะกำไรเท่าไหร่ หรือขาดทุนเท่าไหร่ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะตลาดนะครับ ที่ตัวเลขที่นำเสนอไปเนี่ยก็คือผลทดสอบของตลาดที่จากจากจุดเริ่มต้นเนี่ยตอนปี สิบสาม ถึงปี สองพัน นี่คือไม่ไปไหนเลยนะ
ครับ
เป็นตัวเลขที่กลางๆมากๆนะครับ เป็นกลางๆมากๆนะครับอืม
อืม ก็อย่างว่านะครับ ถ้าเพื่อน ๆ ดูจังหวะในการเข้า ถ้าเราอยู่ใน system เนี่ย อา แล้วเราเข้าใน timing ที่ดี
อืม
เราจะได้กำไรตรงส่วนนั้น อือฮึ
คุณหมายดูเหมือนง่ายไหมเนี่ย
โอ้ เป็นเรื่องยากครับผม
ทำไมอ่ะ
<chuckles> เดี๋ยว แล้วต่อไปเดี๋ยวเป็นครั้งหน้าเนี่ย ผมจะเอา อ่า ในส่วนของ เขาเรียกว่า timing ในการเข้าเทรดเนี่ย มาโชว์ให้กับเพื่อน ๆ ดูดีกว่า ถ้าเพื่อนเข้าลงทุนเนี่ย ตอนเนี้ย
อืม
อา ผลตอบแทนน่าจะเป็นลักษณะยังไง
อืม อืมอืม
อืม อืม
อืมอืมในในช่วงที่ผ่านมานะ
บาง
จำลองสถานการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ จำลองสถานการณ์ให้ดู
อื
อะฮะ เพราะบางบางท่านก็คิดว่า
ม
อ่า ลงทุนตอนหุ้นตกดีไหม?
อืม
อา โอ้โฮได้ทีคำใหญ่ไง
หุ้น อ๋อ
อือฮึ
เก็ตเก็ตอ่าเออเออเออน่าสนใจ น่าสนใจ
อืมๆ
เออ
ฮะ อืมบางทีก็เออ
เออมาดูกันเนาะ
รอดีกว่า ใช่
เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนกับว่าอย่างสมมุติว่าในเซตเนี้ย
ตรงนี้
เออเรามาเริ่มต้นในในที่ต่างๆกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นปีหนึ่งสี่เนี่ยหุ้นดีใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราเข้าต้นปีเราก็ได้เปรียบเนาะ
ครับผม
หรือถ้าเรามาเข้าปีหนึ่งห้าล่ะ
อาใช่
ปีหนึ่งห้าเนี่ย
อือฮึ
ไม่ดีเลยนะหุ้นไม่ดีเลยจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อา ใช่ จะเป็นลักษณะอย่างงั้น
อื
นะครับ
ม
อืม
โอเค โอเค งั้นคลิปนี้ก็พอสมควรเนาะครับ
ครับผม
โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ